สวัสดีค่ะ พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลทั้งต่างประเทศสปป.ลาวเมืองไทยเฮาสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มากินตำปูแตงใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนำยายต่อมค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า มาค่ะมา ข้าวบ่ายข้าวบ่ายค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นยายต่อมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจยายต่อมค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้าสุผู้สุคน FC ใหม่ FC เก่าค่ะพี่น้อง มามาจ้ามากินกันเลยจ้าเว้าแล้วก็หลาย เว้าโดนเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า หน้าตาน่ากินบ่ค่ะพี่น้องมาลงมือกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็อุ่นร้อนๆ เดี๋ยวยายต่อมก็อุ่นร้อนๆค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านจ้ะพี่น้อง ตั้งกล้อง กินกันเลยจ้า โอ้ย โอ้ลืมสด โอ้ย เด้อกินข้าวน้ำยา สวัสดีค่ะพี่น้อง มามา แซ่บน้ำยายต่อมเด้อจ้ะ มาไม่ออก เขาคลิปน้ำยา กำลังถ่ายคลิป <laughs> มื้อนี้บ่ทันได้จะคลิปอยู่ นั่งบ่ครับ อนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ตำปูแตง เอิ้นเด็กน้อยยังบ่ทันมาอยู่ ต้องหนวดปลาหมึก โอ้โหไก่ มาเด้ออ๋อ ตำปู
ตีมือไปใส่รองเท้าน้ำยาเดี๋ยวนี้ไหมไป
อืม
แซ่บแท้
อืมแซ่บอยู่
ถ่ายคลิปเด้อ
อืมน่าต้มต้มแล้วเขามาตำใช่
ถ่ายคลิปบ่
อืม
โอ้สวัสดีจ้าพี่น้องป้าดเบิ่งยายกินตำกุ้ง
โมอยากเขาชิดนะ หอมญี่ปุ่น
เสียงยายก่อน
อืมกินด้วยตำปูมันก็แบบตำปู
แซ่บจ้ะ
บ่ใช่ปลาร้า
น่ากินบัวบ่ คือบ่จ้า
จ้าเด้อ
จ้าก่อน
จ้าสวยๆใส่กล้องเห็นแล้ว
เอาพี่เอาพี่
น้องพี่
มาพี่ มาเอาไม้มา มาจ้าก่อน
จ้าแล้ว
มาจ้าอยู่หม่องผีจ้าใส่กล่องจ้าท่านผู้ชมดูจ้าท่านผู้ชมได้กล่องดู
จ้าสวย
อ่ะนั่งลงชึบอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าสวย
ๆจ้า
จ้าๆจ้า
จ้านี่ไหม ใส่กล้องไหม
โอ้ย
นั่งกินกันเห็นยาบ่มองนั่งกินบ่แกล้งเลยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่โอ้เห็นยายบ่
เห็นไปบายบายกล่องดูเร็วไปบายบายทางผุนแม่น้ำยายผุนแม่
ใบเอาผู้เดียวบ่มีสีสันอยู่ผู้เดียวมือมือ
ไปส่งจูบทางคุณนี่ไปส่งจูบ
จูบต้องจูบ
จูบ
ต้องจูบ
อ่ะส่งจูบแล้ว
ต้องจูบกันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ก็ก็เห็นเจ้าของแล้ว
เว้ย อยากเห็นเจ้าของ
มายาย
โทรทัศน์
ออกแล้วออกแล้ว
ออกน้ำยายสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าก็เป็นเยอะเลยกินไปแม่มานั่งแม่
มากินมะเขือ
แม่ไปแบ่งเร็ว บ่มากิน เอามาแบ่ง
โอ้ย นี่ก็มี
เอ้ย เอ้ย ผัวกินยังไง
เป็นโลน กินได้
คลิปนี้ก็กินบ่ทันอิ่มหรอกจ้ะพี่น้อง แต่ก็สิลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพี่น้อง อย่าต้องไปกินหลังกล้องแม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตามยายต้อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ด้วยจ้า ไปแล้วจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า <laughs> หลานน้อยก็ได้